สวัสดีครับผมอาจารย์คิงวัชรกาลชัดเจน1,000,000%ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นนะ สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ไม่ได้ไลฟ์สดกันมานาน วันนี้ก็มีเรื่องราว สักสองสามเรื่องแต่จะพูดแค่เรื่องเดียวพอ คือจะบอกแบบนี้ครับถ้าทุกคนท่านใดหรือใครก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงฤาษีหรือเป็นชาวบ้านธรรมดาหรือเป็นผู้ที่มีญาณมีเป็นผู้ที่เคยไปร่วมงานในพิธีการบวงสรวง อะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวงสร้างพระสร้างพญานาคสร้างองค์เทพหรือสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ใดๆก็ตามแต่ ที่เรานั้นเคยไปตามงานพิธีบวงสรวงต่างๆฮะ ถ้าใครเคยไปงานพิธีบวงสรวงต่างๆเราจะสังเกตเห็นได้ว่า พิธีบวงสรวงต่างๆนั้นก็จะ มีอาจารย์ไม่ซ้ำหน้ากันในการมาประกอบพิธีบวงสรวงนะ หลายอาจารย์หลายคนหลายท่าน ก็เป็นคนที่มีความรู้ เป็นผู้ที่มี ความเข้าใจในการประกอบพิธีในการบวงสรวงในงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสร้างพระสร้างอะไรก็ตามแต่ แต่อาจารย์หลายๆท่านหลายๆคนหรือหลายๆตัว ก็ยังไร้ซึ่งความรู้ ความเข้าใจในการประกอบพิธีการบวงสรวงนั้นๆอยู่ ทำไมอาจารย์คิงถึงบอกว่าไร้ซึ่งความรู้ไร้ซึ่งความเข้าใจในการพิธีการสวดบวงสรวง จำไว้เลยครับว่า ไม่ว่าเราจะ ประกอบพิธีบวงสรวงงานเล็กงานใหญ่หรืองานอะไรก็ตามแต่นะ การบวงสรวงต่างๆต้องสวด ไม่ว่าจะเป็นบทอะไรก็ตามแต่ที่คุณสวดออกมา จะเรียงลำดับ1 2 3 4ก็ตามตำรับตำราตามครูบาอาจารย์ที่คุณได้เล่าเรียนมา อันนั้นเราอาจารย์คิงผมเองก็จะไม่ก้าวล่วง นะฮะแต่ว่า จะบอกว่าถ้า ผู้ที่มีความรู้เป็นครูบาอาจารย์ในการบวงสรวงเนี่ย ก็จะเข้าใจว่า ถ้าการบวงสรวงใดๆก็ตามแต่การสวดมนต์สวดคาถาสวดบท ตามองค์การนั้นๆตามตำรับตำราของเรานั้นนะ เราต้องสวดให้มีความเพราะมีความไพเราะมีความ ไพเราะน่าฟังไม่ใช่ไปสวดตะโกนเน่าไปไปไปกระแทกเสียงแบบนี้ ตะโกนแหกปากโววางโววางนู่นนี่นั่น ถามว่าเทพเขาคือผู้ที่มีญาณบารมีที่สูงกว่ามนุษย์ มีญาณบารมี อยู่ในชั้นสูงเทพ บางองค์เป็นบารมีค่อนข้างจะชั้นสูงเพราะฉะนั้นการสวดอัญเชิญการสวดขอพรหรือการสวดวิงวอนอะไรก็ตามแต่ เราควรสวดให้มี สัมมาคารวะ ควรสวดให้ น่าฟัง ควรสวดให้มีมารยาทในการสวด ไม่ใช่เราแค่สวดไปให้มันจบงานหรือ สวดไปเพื่อ ให้เราได้ พี่ติ พี่ติเชิญพี่ติเข้ากล้องยังไงวะ เดี๋ยวนะ เชิญยังไงพี่ติ เชิญนะหาวิธีก่อน ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เชิญพี่ติเข้า เชิญผู้เข้าชม เชิญไปไหนก็ไม่รู้ พี่ติเข้ากล้องได้ไหมเชิญยังไงเชิญไม่เป็นเนี่ย ทำยังไง
เดี๋ยวเข้าเอง
มาแล้ว ครับผม พี่ติ เดี๋ยวผมขอพูดเรื่อง
ฮะ
พิธีการสวดการบวงสรวงสักแป๊บหนึ่งนะพี่นะ
ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวพี่ออกก่อนเลยเชิญ
ไม่อย่า
พูดก่อนเลย
ฟังไปด้วยฟังไปด้วยสอบถามไปด้วยอยากรู้อะไรถามต่อมันแป๊บเดียวไม่นานพี่
อ๋อโอเค
คือผมเนี่ยจะบอกฝากถึงครูบาอาจารย์ต่างๆที่ เป็นครูบาอาจารย์ประกอบพิธีในการบวงสรวงไม่ว่าจะบวงสรวงอะไรก็ตามแต่เนี่ย เราควรสวดให้มีความไพเราะน่าฟัง มีมารยาทในการสวดเพราะอย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นองค์เทพพ่อปู่ฤาษีหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราสวดเชิญลงมาเพื่อขอพรสวดเชิญลงมาเพื่อรับของเซ่นไหว้ต่างๆนานาในงานพิธีบวงสรวงนั้นๆน่ะ คือเรา ให้คิดว่าเทพก็เหมือนเราอ่ะให้ยกตัวอย่างเช่นเหมือนตัวเราอ่ะ ถ้าใครมาเชิญเรามาชวนเราไปไหนที่เฮ้ยไปเปล่าไปกูหน่อยที่ว่าไปที่หาดไปด้วยกันหน่อย ผมก็ไม่ไป แต่ถ้า ลองคิดว่าถ้าเราเป็นเทพอ่ะ สวด ไม่ จะมาไหมไม่ได้สวดพันยักษ์จะมาไหมล่ะกูเป็นเทพกูก็ไม่ไปกูก็ไม่ลงมาให้พรกูก็ไม่ลงมาใน งานพิธีที่เป็นมงคลของมึงหรอก การสวดกระแทกเสียงสวดในการที่แบบเขาเรียกว่าไม่มีมารยาทในการสวดหรือพูดภาษาชาวบ้านเลยคือว่า ขาดการเรียนรู้ขาดความเข้าใจในการประกอบพิธีบวงสรวง ถ้าใครก็ตามแต่ที่เขาเรียนสายบวงสรวงมาโดยตรงเหมือนผมเนี่ยผมเรียนสายบวงสรวงมาโดยตรงเพราะฉะนั้นการสวดต่างๆบทนี้ควรใช้น้ำเสียงแบบไหนบทนี้ควรใช้น้ำเสียงแบบไหนในการสวดอัญเชิญต่างๆเนี่ยเขาก็จะ มีความรู้มีความเข้าใจมีมารยาทในการสวด ไม่ว่าจะสวด บทพระบทเทพบทพรหมบทอะไรก็ตามแต่ มันต้องสวดให้ไพเราะน่าฟัง มันเป็นการสวดเชิญเขามา ไม่ใช่สวดบังคับเขามาไม่ใช่สวดมัดผีสวดดึงผีสวดบังคับผีเพราะฉะนั้นให้มีความเข้าใจตรงนี้บ้างนะครับวันนี้ถ้าไม่มีใคร ส่งข้อมูลมาให้ผมบอกว่านี่เขาสวดเขาบวงสรวงหนังเนี่ยโอ้โหนู่นนี่นั่นดูดิส่งคลิปการบวงสรวงมาให้ผมดูผมก็นึกว่าเล่นลิเก นึกว่า ไม่อยากมูลี่ลิเกขออภัยผมก็คิดว่าไปเล่น อะไรที่ไร้สาระเหมือนเด็กๆเขาเล่นกันในงานพิธีบวงสรวงมันไม่ใช่การบวงสรวงมันเป็นการพวกมึงเนี่ยไปเล่นกันเองไอ้ส้นตีน มึงเป็นครูบาอาจารย์ด้วยมึงต้องทำให้มันดีให้มี พลังให้มีความขลังน่าฉมังขลังและให้คนที่เขาเห็นเนี่ยโอ้ยมึงศรัทธาไว้สวดแล้วขนลุกสวดได้มีความแบบ อินไปกับบทสวดของเราด้วยไม่ใช่สวดแล้วมึงทำอะไรวะมึงทำอะไรวะหลายคนนะเป็นสิบนะทักมาหาผมอาจารย์คิดอาจารย์คิงดูคลิปนี้ให้หน่อยนี่มันสวดบวงสรวงเสร็จปุ๊บโอ้โหมันตลกมากเลยนู่นนี่นั่น อาจารย์คิงเนี่ยไปก้าวล่วงไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่ได้ทำให้อาจารย์คิงเสียหายแต่อาจารย์คิงเอามาพูดเป็นวิทยาทานมาพูดเป็นความรู้เป็นความเข้าใจให้ทุกคนฟังได้เพราะฉะนั้น ย้ำนะครับผมอาจารย์คิง วัชรกาล 1,000,000%ต้องผมเท่านั้น การสวดในงานพิธีบวงสรวงต่างๆไม่ว่าจะบวงสรวงอะไรก็ตามแต่ที่เป็นการบวงสรวงทั้งหมดในประเทศไทยเรา ควรมีมารยาทในการสวด ควรสวดให้มีความไพเราะน่าฟัง ไม่ใช่ สวดเหมือนคนที่ไม่เคยผ่านการศึกษาเล่าเรียนตำรับตำราไม่เคยมีครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนเพราะฉะนั้นว่าถ้าเราสวดส้นตีนส้นตีนออกมาเขาก็จะมองไปถึงอ๋ออาจารย์มึงก็โง่เนาะอาจารย์ของอาจารย์มึงก็โง่เนาะสอนพวกมึงมาแบบนี้ไม่มีความรู้จริงเลยเอาแค่ความเข้าใจและบางตัวนะที่เป็นร่างทรงนะฝากถึงร่างทรงทั่วประเทศเลยบางตัวที่เป็นร่างทรงน่ะ เวลาพิธีไม่ว่าจะเป็นตั้งศาลหรือบวงสรวงอะไรส้นตีนอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันชอบจริงๆเลยเข้าทรงแล้วสวดบวงสรวงเนี่ยโลเต้นนู่นนี่นั่น การบวงสรวงพิธีต่างๆเอาสมองของมึงเอากายสังขารเอาปัญญาเอาความคิดเอา สิ่งที่มึงร่ำเรียนมานั่นน่ะมาทำพิธีไม่ใช่ว่าเชิญเทพมาเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวไลฟ์สดคราวหน้าจะพูดเรื่องการเข้าทรงนะอันนี้เอานี้ก่อนเป็นน้ำจิ้มก่อนฝากด้วยนะผมอาจารย์จริงวัชรการชัดเจน 1,000,000% ต้องอาจารย์จริงคนนี้เท่านั้น สวดให้มีมารยาทให้ดูให้คนอื่นเขาดูว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันมีอาจารย์คนนี้มันมีความรู้ ดูมีความเข้าใจดูมีความรู้เรื่องพิธีกรรมพิธีการต่างๆนะพิธีกรรมก็อีกอย่างหนึ่งพิธีการก็อีกอย่างหนึ่งนะบางคนบางตัวอาจารย์ยังงงๆทำไมอาจารย์เขียนมันพูดถึงพิธีกรรมพิธีการพิธีกรรมกับพิธีการนี่มันอยู่ในเดียวกันแต่มันคนละ step กันนะเพราะฉะนั้นอย่างโง่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่าน เวลาข้าวปลาอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีแค่คุณค่าทางอาหารให้เราอ้วนขึ้นโตขึ้นหรือสูงขึ้นเพียงอย่างเดียวมันยังมีคุณค่าทางอาหารที่ไปบำรุงสมองให้มีสมองที่ดี ฝากบอกด้วย ถ้าไม่มีความรู้ในการพิธีบวงสรวงมาเดี๋ยวอาจารย์คิงสอนให้ ไม่คิดตังค์สักบาทสักสลึงด้วยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์คิงเรียนมาด้วยการใช้ความตั้งใจความพยายามในการที่จะอยากรู้อยากเป็นอยากเห็นและอยากมีความเข้าใจจริงๆไม่ใช่แค่อยากเป็นเพื่อที่จะเอาชนะใครแต่อยากเป็นเพราะอยากจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะพิธีการบวงสรวงมันมีนะบวงสรวงนู่นนี่นั่นมันแตกต่างกันไปฝากไว้ด้วยครับ การบวงสรวงต่างๆต้องบวงสรวงด้วยความไพเราะเพราะพริ้งในการสวดบทต่างๆส่วนคาถาใดหนึ่งขึ้นลำดับที่1 2 3อันนั้นก็อยู่ที่ตำรับตำราของครูบาอาจารย์ที่สอนพวกคุณมานั่นแหละถ้าไม่รู้ ถามผมอาจารย์คิง วัชรกาลชัดเจน 1,000,000% ครับผม